สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาว ราศีมิถุน ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีมิถุน ท่าน จะมีเลขมงคลนำโชคสามตัวเป็นเลขอะไร และชาวราศีมิถุน ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาว ราศีมิถุนนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีนะครับ ก็ บ่งบอก ในเรื่องของ เลขนำโชคสามตัว ของชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ชาวราศีมิถุนนะครับ เรียกว่าเป็นดวงที่ มีดวงที่จะได้ลาภลอยแบบฟลุกๆด้วยนะครับ มีดวงที่จะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินด้วยนะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้นะครับนะมีไพ่ The Fool ขึ้นนะครับ ไพ่ The Fool นะครับนะฮะก็จะหมายถึง ลาภการเงินที่ได้มาแบบบังเอิญ นะครับ ลาภลอยที่อาจจะได้มาแบบฟลุกฟลุกนะ นะ นะครับ อาจจะได้ลาภการเงินที่เหนือความคาดหมายด้วยซ้ำถ้าแบบนี้ไพ่ The Fool ขึ้นนะครับ แล้วก็มีไพ่ Judgment ขึ้นมาด้วยนะเป็นไพ่ที่เชื่อมโยงกันนะนะครับไพ่ Judgment หมายถึง การหมดบ่วงกรรม หมดหนี้หมดสิน อ่าก็อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินได้นะครับชาว ราศีมิถุนนะนะฮะ แล้วก็ยังมีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยนะครับไพ่ The World นะหมายถึงชีวิตความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับนะ ท่านอาจจะได้ลาภลอยใหญ่ ที่อาจจะเป็นแบบพลิกชีวิตท่านเลยก็เป็นได้นะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้ลาภลอย ใหญ่อาจจะได้โชคลาภการเงินที่มาเป็นแบบ หลักแสนหลักล้านเลยก็เป็นได้นะนะฮะแล้วก็มีไพ่ อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับ อัศวินถือไม้เท้า นะครับหมายถึงความรวดเร็วความกระทันหันปัจจุบันทันด่วน ท่านอาจจะได้ลาภลอยใหญ่ แบบฟลุกๆที่อาจจะเป็นลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านแบบปัจจุบันทันด่วนได้นะครับนะ ไม่ธรรมดานะครับชาวราศีมิถุนนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาเข้าเรื่องในเรื่องของ เลขนำโชคสามตัวนะครับของชาวราศีมิถุนนะ อันดับแรกนะครับ อาจารย์ก็จะ ดู ในเลขที่เรียกว่าเลขกลุ่มเลข พื้นฐานดวงโชคลาภของชาวราศีมิถุนก่อนนะครับอาจารย์ก็จะดูจากไพ่ ทั้งสิบใบที่อาจารย์เปิดขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับวันนี้นะครับเป็นไพ่ Judgment นะครับนะเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลขยี่สิบนะนะฮะ นี่ในภาพนะครับ เราจะเห็นว่ามี เทพนะ เป่าแตรเหมือนเป่าประกาศนะครับนะฮะแล้วก็มีคนเนี่ยนะครับลุกออกมาจากโลงก็ท่าทางก็ชูมือชูไม้ด้วยความดีใจอะไรแบบนี้นะ นะฮะ ตรงนี้นะครับหมายถึงการหมดหนี้หมดสินด้วยจะได้ลาภใหญ่ปลดหนี้ปลดสินก็เป็นได้นะครับอันนี้นะ เอาไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบแรกวันนี้นะครับเป็นไพ่ Judgment นะครับนะก็จะเป็นไพ่ หมายเลข ยี่สิบนะครับ จะเป็นสองศูนย์นะนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็จะเป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขศูนย์นะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามี ผู้ชายนะ นะครับ กำลังเดินนะครับนะ เขาเรียกว่าเดินแบบนะอย่างสบายใจเลยนี่นะฮะ นะครับมือหนึ่งก็ถือไม้เท้าที่มีสัมภาระผูกอยู่ที่ปลายไม้นะครับแล้วก็มี หมาอยู่ข้างๆด้วยนะมือหนึ่งก็ถือดอกไม้ด้วยนะครับ นะในภาพนะครับเขาจะเดินแบบว่าไม่สนใจเลยนะครับด้วยท่าทางแบบไม่สนใจเลยเลยนะครับนะแม้ถึงแม้ว่าเขาจะเดินไปที่หน้าผาก็ตาม นะครับ ตรงนี้เนี่ยหมายถึงอย่างที่อาจารย์บอกในทีแรกหมายถึง ลาภลอยแบบฟลุกๆนะครับนะการที่อาจจะได้ลาภลอยแบบบังเอิญบังเอิญอะไรแบบนี้นะฮะ หมายถึงอิสรภาพทางการเงินจะได้ลาภใหญ่นะครับจนมีอิสรภาพทางการเงินได้แบบนี้อ่ะไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งที่สองเป็น ไพ่หมายเลขศูนย์นะตำแหน่ง ที่สองนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ ครับนะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สาม ก็จะเป็นไพ่ หมายเลขสิบ นะครับเป็นไพ่สิบถ้วย ไพ่สิบถ้วยนะครับนะในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีนะเป็นภาพครอบครัวมีความสุขเลยนะครับ แล้วก็มีถ้วยเนี่ยเรียงอยู่เลยนะครับนะสิบใบเนี่ยนะฮะเหมือนเป็นสายรุ้งเลยนะ ก็มีพ่อแม่ลูกกำลังเล่นกันพ่อแม่ก็มีความสุขเลยนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึงการเติมเต็มความสุขในครอบครัว ทำนายว่าท่านอาจจะมีลาภใหญ่นะครับมีการเงินไปดูแลครอบครัวแบบสบายๆนะนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับจะเป็นไพ่หมายเลขสิบนะเป็นไพ่หมายเลขสิบ เป็นเลขหนึ่งศูนย์นะครับนะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่ ก็จะเป็นไพ่ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับ ในภาพเราก็จะเห็นว่ามีผู้ชาย ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยนะครับกำลังถือไม้เท้าอยู่ นะแล้วก็มีไม้เท้าเนี่ยจ่อไว้ที่หน้าเขาเนี่ยหกอันรวมกันเป็นเจ็ดอันนะครับเป็นไม้เท้าเจ็ดอันนะอันนี้ นะครับ ก็จะเป็นเจ็ดไม้เท้า หมายถึงการลดลงมา นะใครที่มีแนวทางอะไรในใจก็อาจจะต้องลดลงมาแต้มหนึ่งนะครับหรือบวกขึ้นไปแต้มหนึ่งก็เป็นได้นะครับอ่าไพ่ใบนี้นะครับตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นหมายเลขเจ็ดนะ นะครับเป็นหมายเลขเจ็ดในตำแหน่งที่สี่ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่ Justice นะครับ เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะ ในภาพนะครับก็จะมีคนใส่ชุดสีแดงๆนะครับสวมมงกุฎด้วยนะอันนี้ นะครับมือหนึ่งก็ถือดาบชี้ไปข้างบนนะมือหนึ่งก็ถือตาชั่ง นะครับ อันนี้หมายถึงความเท่ากันความเท่าเทียมความ balance เลขคู่ นะครับเลขเบิ้ลอ่าอะไรประมาณนี้นะนะครับ อ่า ไพ่ใบที่ห้านะครับตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่หมายเลข สิบเอ็ดนะครับนะ มาดูที่ ตำแหน่งที่หก นะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่ หมายเลขห้า เป็นไพ่ห้าไม้เท้า นะครับ ไพ่ห้าไม้เท้านะครับในภาพเราจะเห็นว่ามีคนใส่เสื้อ หลากสีเลยนะครับ อ่า เป็นกลุ่มคนใส่เสื้อหลากสีแตกต่างกันเลยนะฮะก็ถือไม้เท้าขัดไปขัดมา อ่าอันนี้หมายถึงอาจจะต้องสลับที่ ใครมีแนวทางในใจอาจจะต้องสลับที่นะครับมีความขัดแย้งกันอะไรอย่างนี้อ่านี้นะครับนะเป็นไพ่หมายเลขห้าก็จะเป็น เลขห้านะครับในตำแหน่งที่หกนะ ดูที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ด เป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้า นะครับ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า นะฮะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีอัศวินเนี่ยนะครับ กำลังขี่ม้าม้านี่กำลังพุ่งโจรทะยานเลยนะครับ มือนึงเนี่ยนะครับนะ ก็ถือไม้เท้าอยู่นะ มือนึงถือไม้เท้าอยู่ นะครับ ลักษณะท่าทางเป็นการแบบรีบเร่งด่วนหมายถึงความกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะท่านอาจจะได้ลาภใหญ่แบบปัจจุบันทันด่วนได้นะครับแบบนี้ อ่าอันนี้นะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลข อาจารย์ก็จะตีเป็นเลขศูนย์นะครับนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาจับชุดเลขสามตัวก่อนนะครับ จับชุดเลขสามตัว ชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งนะ หลักร้อยนะครับหลักร้อยอาจารย์ก็จะดูและทำนายให้เป็นเลข ห้านะครับนะ เลขห้า นะครับ หลักสิบ นะฮะหลักสิบ อาจารย์ก็จะดูแล้วก็ทำนายว่าเป็นเลขหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่งนะ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยอาจารย์ก็จะดูแล้วก็ทำนายว่าเป็นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ นะครับ เลขสามตัวนะครับก็จะเป็นห้าหนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้นะห้าหนึ่งศูนย์นะ นะฮะสามสำหรับสามตัวชุดแรกนะครับของชาว ราศี มิถุนนะเลขนำโชคสามตัวนะครับชุดแรกเป็นห้าหนึ่งศูนย์นะ มาดูที่ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนะครับนะฮะ ชุดที่สอง หลักร้อยนะครับ หลักร้อย อ่าอาจารย์ก็จะดูเป็น เลขหนึ่งนะครับนะเลขหนึ่งนะนะให้เป็นเลขหนึ่ง หลักสิบนะครับ หลักสิบก็จะเป็นเลขศูนย์ นะฮะ หลักหน่วยนะครับ อาจารย์ก็จะดูแล้วก็ทำนายว่าเป็นเลขเจ็ดนะให้เป็นเลขเจ็ดนะครับอันนี้เป็นเลขเป็นเลขวันด้วยเลขวันเสาร์นะครับเลขเจ็ดวันเสาร์นะ นะครับชุดที่สองนะครับก็จะเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดนะ นะครับ เลขสามตัวชุดที่สอง นะเลขนำโชค สามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศี มิถุนนะครับเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดในชุดที่สองนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับตำแหน่งที่แปด นะครับ เป็นไพ่ สี่ถ้วย นะครับ เป็นไพ่หมายเลขสี่ นะฮะไพ่หมายเลขสี่นะ นะครับในภาพเราจะเห็นว่ามี คนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ แล้วก็มีถ้วยเนี่ยนะเรียงอยู่ข้างหน้าสามอัน แล้วก็มีถ้วยที่อยู่ดีก็โผล่มานะครับ ยื่นมาให้ผู้ชายแล้วก็ผู้ชายเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะในภาพนะ เอาไพ่ไปนี้นะครับนะ มันก็จะมีความหมายตรงที่ว่า อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปหมายถึงว่าถ้าท่านมีแนวทางอะไรในใจนะ มีเลขอะไรในใจเนี่ยอาจจะต้องลดลงมาแต้มหนึ่งแล้วก็เพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งนะครับแบบนี้นะ ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่หมายเลขสี่นะ ไพ่หมายเลขสี่นะครับก็จะเป็นเลขสี่ในตำแหน่งที่แปด มาดูที่ตำแหน่งที่เก้านะครับ ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่ The World ไพ่ The World นะครับนะ เป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ความหมายนะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ในตอนต้นคลิปนะครับนะหมายถึงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขสบายมากขึ้น นะนะครับ อาจจะได้ลาภใหญ่ทำให้ชีวิตสุขสบายมากขึ้นก็เป็นได้นะ อ่า ไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะ ก็จะเป็นเลขสองหนึ่งนะ ตำแหน่งที่เก้าเป็นสองหนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งที่สิบนะครับเป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับนะความหมายของไพ่เนี่ยหมายถึง หมายถึง ลางสังหรณ์ที่แม่นยำ อะไรที่คิดเอาไว้เนี่ยก็มักจะเป็นตามนั้นนะนะฮะ นะนะ ถ้าท่านมี แนวทางอะไรอยู่นะครับหรือว่า ท่านเคยลงทุนอะไรอยู่มาเนิ่นนานหรือตามเลขอะไรมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยก็จะสมหวังในคราวนี้ก็เป็นได้นะครับต่อไปเป็นนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะ อาจารย์ก็จะตีไว้เอาไว้ว่าเป็นเลขศูนย์นะครับเป็นเลขศูนย์ อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะมาดู ในส่วนของ เลขนำโชคสามตัวชุดที่สามนะครับของชาวราศีมิถุนนะ ชุดที่สามนะครับ หลักร้อยนะครับนะอาจารย์ก็จะดูและให้เป็นเลข เลขสอง นะครับนะเลขสองนะ หลักร้อยนะครับ ในหลักสิบ นะครับ อาจารย์ก็จะดูและให้เป็นเลข สี่นะครับนะฮะไพ่บอกเป็นเลขสี่นะ อันนี้หลักสิบนะครับ ในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ อันนี้นะครับ เลขนำโชคสามตัวชุดที่สามนะครับก็จะเป็นเลขสองสี่ศูนย์นะ มองเห็นไหมไม่เห็นก็ซูมๆเอานะครับนะ เลขสองสี่ศูนย์นะครับ อันนี้ นะสองสี่ศูนย์ เดี๋ยวมาดูชุดที่สี่นะครับชุดที่สี่ ชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่นะครับหลักร้อยหลักร้อยนะนะฮะ อาจารย์ก็จะดูนะครับแล้วก็ให้เป็นเลข เลขหนึ่ง นะครับ เลขหนึ่ง แล้วในหลักสิบนะครับ ในหลักสิบก็จะเป็น เลขสี่นะนะครับให้เป็นเลขสี่ หลักหน่วยนะครับ ก็เป็นเลขศูนย์นะนะครับอันนี้ อ่ะนะครับ เลขนำโชคสามตัวชุดที่สี่นะครับของชาวราศีมิถุนนะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ นะ เป็นหนึ่งสี่ศูนย์นะ แล้วก็ ถ้าใครนะครับที่ ดูแล้วเนี่ยยังไม่ถูกใจเลขที่อาจารย์ได้บอกออกไปได้บอกออกไปนะครับนะฮะ ท่านก็อาจจะมาดูที่กลุ่มเลขนำโชคแล้วก็จับชุดใหม่ด้วยตัวท่านเองก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับนะเลขมงคลนำโชคสามตัววันนี้นะครับที่อาจารย์ดูไว้นะครับก็ สามารถที่จะนำไปเป็นฤกษ์ยามในการ ทำ ธุรกิจต่างๆนะครับจะไปพูดจาเรื่องการเงินพูดจากับลูกค้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ได้นะจะไปเป็นฤกษ์ย้ายบ้านเป็นฤกษ์เวลงเวลาเป็นฤกษ์สมัครสมัครงานได้หมดนะครับ หรือใครที่จะเอาเลขที่อาจารย์ดูไว้เนี่ยนะครับเลขนำโชคสามตัวเนี่ย ไปลงทุนทางด้าน โชคลาภไปลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคต่างๆก็จะเป็นโชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่แก่ชาว ราศีมิถุนก็เป็นได้นะครับนะก็ลองดูนะครับนะนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับนะ ก็เป็นผลที่มาจากการทำนาย เป็นการพยากรณ์จากไพ่ยิปซีนะครับ ท่านใดที่ จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีมิถุนนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับไอ้ไข่ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี มิถุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีโชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ